สวัสดีค่ะ มาพบกับซิบอกเล่านะคะ เชฟค่ะทุกท่านเชฟปี 06 สวยๆนะคะ สวยดูดีค่ะ แม็กสวยด้วยนะคะ คันนี้ครบชุดเลยทีเดียวนะคะ หล่อๆแบบพร้อมซิ่งค่ะ เชฟนะคะในโฉมของไฟตา 2 ชั้นค่ะ ปี 06 เครื่องยนต์ 2,500 cc คอมมอนเรลดีเซลนะคะ เกียร์ธรรมดา เล่มครบเอกสารพร้อมนะคะ รถสภาพดีพร้อมขับขี่ได้สบาย สวยเดิมค่ะ แอร์เย็นเพลงมีฟังนะคะ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าทั้ง 2 ด้านนะคะทุกท่าน ภาษีพรบปี 66 ราคา 135,000 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาไปใช้งานกันอยู่นะคะ เข้าไปดูไปทดลองขับกันก่อนได้ค่ะ รถอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะคะ เม็ดอาร์คตะเข็บอยู่ครบนะคะทุกท่าน สวยๆเดิมๆเลยทีเดียวราคาถูกด้วย สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดดูรถนะคะ ติดต่อสายตรงไปตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป หาเบอร์โทรไม่เจอนะคะ กดชื่อคลิปได้เลยค่ะ รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อได้เด้งขึ้นมานะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ